Everest สปอร์ตบวกสีขาวคันนี้ชุดแต่งใหม่ชุดแต่ง Rider ชุดแต่งนี้แตกต่างจากชุดแต่งวิกเตอร์ชุดแต่งแรปเตอร์ชุดแต่งไวไงไปเดี๋ยวเจมพาไปดูค่ะ ชุดแต่ง Rider นะคะกระจังหน้าไฟหน้าตรงนี้เป็นไฟสีรุ้ง LED สีรุ้งนะคะ คล้ายๆวิกเตอร์เหมือนกันกระจังหน้าส่วนกันชนหน้าเป็นทรงสปอร์ตสีขาวตัดสีดำ ไฟตัดหมอกยังอยู่เหมือนเดิมมีไฟช่วยเสริมตรงนี้มาให้นะคะนี่ สเกิร์ตฝาสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ส่วนซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อขนาด3นิ้วเหมือนเดิมนะคะสีดำเงา คล้ายๆวิกเตอร์ค่ะแต่จะมีความเหลี่ยมกว่า
ประกาศสถานบริการสวัสดีค่ะขอเชิญพนักงาน
มีอันนี้มาให้ในชุดนะคะไม่ได้เพิ่มตังค์มาอยู่ในชุดแล้ว
เรียนเชิญ supervisor up ทุกท่านพบกับที่ห้องประชุมค่ะเรียนเชิญ supervisor up ทุกท่านพบกับที่ห้องประชุมค่ะรู้สึกดีด้วย
มีตรงนี้เสริมขึ้นมาอีกนะคะ เป็นที่ครอบ ประตูหลังนะคะ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะคะเป็นสเกิร์ตแบบสวมเข้าไปนะเซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะท่อออกทรงสี่เหลี่ยมนะคะสีดำตัดสีขาวเหมือนกัน ชุดแต่งนี้ก็เลือกแต่งได้นะคะถ้าลูกค้าแต่งออกไปก็จะแจ้งประกันชั้นหนึ่งให้ ควบคุมไปกับตัวรถเลยนะคะ ตอนนี้ Everest Sport บวกแพ็กเกจมีส่วนลด 100,000 บาทนะคะหรือว่าดาวน์ 25% ดอกเบี้ย 0% 84 งวดนะท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ